Yenefikir, Yenelay, you are my heart, my sweet delight. From Addis Hills to Awash Stream.
เธอ พาเราไปเข้าห้องน้ำหน่อยดี
ไปดิเราปาไป เฮ้ยอีด
เอาเพื่อน
อะไรวะของแม่ของนาย
นี่ไงบุหรี่ไฟฟ้าลองดูไหมเพื่อน
เฮ้ยจริงดิวะมันดียังไงวะเพื่อน
โอ้ยควันเยอะกลิ่นหอมกว่าบุหรี่มวนอีก
จริงดิ
ลองดูไหมลองดูไหม
อยากลองว่ะ
เอาดิ นานๆทีเอาลองดูนานๆที
เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะ บ้าปะเธอรู้ปะบุหรี่ไฟฟ้าไม่ดีต่อสุขภาพแถมยังผิดกฎหมายอีกด้วยเธอจะไปลองทำไม
เฮ้ยเพื่อนของมันดีมันต้องลองเพื่อน ลองดูไหม
อย่าเธออย่าไปลอง
นานๆทีอย่าฟังแฟนนายมาก
เธออย่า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 ไปฟังเขาอย่าเธอ
ลองดูเพื่อน เพื่อนลองดู เพื่อนลองดู
เฮ้ยไม่ดีกว่าเพื่อนเราคิดดูแล้วจริงๆเฮ้ยไม่ใช่เรากลัวหรอก
โอ้ทำกูไปได้นิดเดียวเอง
เราแค่คิดดูแล้วเราไม่อยากลองจริงๆเราอยากดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่าว่ะนายก็เหมือนกันนะหยิดดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเราไปก่อนนะเพื่อนแล้วค่อยเจอกัน
แค่นี้ก็ปลดไปได้ ทำเป็นกลัว เสียดายของที่เอามา